สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาดูข่าวสารที่น่าสนใจใน EP นี้กันนะครับตอนนี้เรียกว่าตามติดชีวิตดาวรุ่งวัย 17 ปีจากริเวอร์เพลท เลือเตรียมปิดดีลเอเชเวรี่ 15 ล้านปอนด์ก่อนปล่อยให้ยืม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เคลาดิโอ เอเชเวรีกลางรุกมากพรสวรรค์วัย 17 ปีของริเวอร์เพลทนะครับจะกลายมาเป็นนักเตะคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเร็วๆนี้ตามรายงานนะครับเมื่อเสร็จสิ้นการเซ็นสัญญาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านปอนด์ถึง 18 ล้านปอนด์นะครับ เรือใบสีฟ้าของเรานะครับจะปล่อยให้ริเวอร์เพลทยืมใช้งานอีกครึ่งปีและจะกลับมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าในช่วงปรีซีซั่นนะครับทั้งนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับเคยประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางด้านฮูเลียน อัลบาเรซมาจากริเวอร์เพลทก่อนหน้านี้ในราคา 15.5 ล้านปอนด์ตามรายงานของ The Telegraph นะครับตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเรียกได้ว่ากำลังดึงนักเตะสายเลือดใหม่เข้ามา เพื่อเป็นกองกำลังหลักในอนาคตข้างหน้า ไม่ว่านักเตะคนไหนที่เป็นดาวรุ่งนะครับก็อยากที่จะมาค้าแข้งอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาละครับมาดูข่าวที่2กันต่อมาดู อดีตนักเตะกองหลังของเราอย่างลาป็อกนะครับ ผมไม่กลับลาป็อกลั่นขออยู่ซาอุต่อหลังมีรายงานว่าอเมริกลาป็อกนะครับอดีตกองหลังของแมนซิตี้ยังคงแฮปปี้ดีกับทางด้านอันนาเซอร์และจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นในตลาดมกราคมนี้ตามรายงานของมาก้าสื่อจากสเปนระบุว่าลาป็อกนะครับเป็นเป้าหมายของราชันชุดขาวที่ต้องการเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาทดแทนทางด้านดาบิดอาราบาที่ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับรายงานระบุว่าดาวเตะวัย 29 ปีนะครับ ยังไม่คิดถึงการย้ายออกจากอันนาเซอร์ขณะที่สโมสรจากซาอุเองก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยแข้งรายนี้ออกไปนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับตอนนี้การอยู่ค้าแข้งในตะวันออกกลางของเจ้าตัวนะครับก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการติดทีมชาติสเปนอีกด้วยสำหรับลาป็อกนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงที่โยกไปเล่นในลีกซาอุโปรลีกนะครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันนะครับอันนาเซอร์นำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซึ่งปัจจุบันหลังรองจ่าฝูงตามหลังอันอินฮานที่เป็นจ่าฝูงอยู่ 10 แต้มนะครับลาป็อกนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยคว้าแชมป์รายการสำคัญสำคัญมาถึง 12 สมัยตลอดระยะเวลา 5 ปีก่อนที่จะตัดสินใจอย่างยากลำบากในการอำลาเรือใบสีฟ้าย้ายไปอันนาเซอร์ด้วยสัญญา 3 ปีนะครับของดีนะครับเพชรก็คือเพชรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับก็ยังคือเพชรนะครับสำหรับอเมริกลาป็อกนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีกับทางด้านอันนาเซอร์ และปัจจุบันนะครับตอนนี้นะครับราชันชุดขาวก็จ้องจะดึงอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทัพนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าลาปอก็แฮปปี้ดีอยู่กับอันนัสเซอร์นะครับมาดูข่าวต่อมานะครับข่าวที่3มาร์คฮิวเผยเรือหว่านสัญญาตัวท็อปสร้างทีมคำเปิดปากจากมาร์คฮิวอดีตผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าในปี 2008 นะครับนับตั้งแต่ที่กลุ่มทุนอาบูดาบีนะครับได้เทคโอเวอร์สโมสรนะครับกลุ่มทุนนี้นะครับก็ต้องการที่จะดึงนักเตะตัวท็อประดับโลกในขณะนั้นเพื่อมาสร้างชื่อเสียงให้กับทีมนะครับซึ่งมาร์คฮิวนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าวันแรกหลังการเทคโอเวอร์เสร็จสิ้นเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์สำหรับผมอย่างมากเพราะตอนนั้นผมกำลังตีกอล์ฟกันอยู่ผมไปออกรอบกับทีมงานบางส่วนเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดผมได้รับโทรศัพท์จากเกรี่คุก CEO ในตอนนั้นเขาโทรมาบอกกับผมว่าการเทคโอเวอร์นั้นได้เสร็จสิ้นแล้วและเจ้าของใหม่ต้องการที่จะเซ็นสัญญานักเตะที่เข้ามาสร้างชื่อให้กับพวกเขา พวกเขาแค่ถามผมว่านายต้องการใครมาร่วมทีมหรือไม่พวกเขามีข้อเสนอมากมายให้กับนักเตะทุกคนที่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปในโลกนะครับ พวกเขาได้ยื่นไปทั้งหมดและรอดูว่าจะมีใครตอบรับข้อเสนอหรือไม่แต่เขาคงลืมไปว่าแมนซิตี้ในขณะนั้นยังคงเป็นทีมรองบอลอยู่แค่กลางตารางไปถึงค่อนล่างเลยนะครับซึ่งมาร์คฮิวนะครับก็ได้บอกว่ามีคนตอบรับกลับมาไม่มากเพราะว่าตอนนั้นนักเตะหลายคนก็สงสัยว่าแมนซิตี้คือใคร เรียกได้ว่าตอนนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับยังไม่เป็นที่รู้จักในหมู่นักเตะสักเท่าไหร่นะครับซึ่งพวกเขาทุกคนได้รับข้อเสนอและไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทันใดนั้นเองก็มีการตอบรับจากโรบินโญ่และเรอัลมาดริดนะครับมาร์คฮิวเขาได้กล่าวอีกนะครับว่าเราพยายามทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นและผมรู้จักทางด้านแบนชูเตอร์โค้ชของเรอัลมาดริดในตอนนั้นผมโทรหาเขาและถามถึงความเป็นไปได้ที่โรบินโญ่จะได้เซ็นสัญญากับแมนซิตี้ซึ่งมันเป็นวันที่บ้ามากๆมีข้อเสนอไปยังลีโอเนลเมสซี่และคนอื่นๆที่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดๆในโลกในขณะนั้น ในท้ายที่สุดนะครับพวกเราก็จัดการพาโรบินโญ่มาที่นี่ซึ่งมันเป็นการแถลงข่าวที่นรกแตกสุดๆและที่เหลือหลังจากนั้นมันคือประวัติศาสตร์เรียกได้ว่าในยุคนั้นนะครับโรบินโญ่ถือว่าเป็นนักเตะมากพรสวรรค์จากบราซิลขณะนั้นก่อนที่จะมาเซ็นสัญญากับแมนซิตี้นะครับก็ได้ค้าแข่งกับเรอัลมาดริดแต่ว่าทันทีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ยื่นข้อเสนอไปยังโรบินโญ่นะครับ เรอัลมาดริดเองก็ดีนะครับโรบินโญ่เองก็ดีนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบรับแมนเชสเตอร์ซิตี้และได้กลายมาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแหมถ้าเกิดว่ามาอยู่ในยุคนี้คงจะดูกันเพลินตาน่าดูเลยนะครับสำหรับเจ้าโรบินโญ่เอาละครับมาดูข่าวต่อมานะครับข่าวนี้เรียกได้ว่าสยบข่าวบรรดาทีม ยักษ์ทั้งหลายเลยนะครับอัลบาเรสลั่นแฮปปี้มากไม่มีความคิดย้ายหนีเรือ ฮูเลียน อัลบาเรสกองหน้าวัย 23 ปีประกาศชัดเจนว่าเขามีความสุขมากๆกับการค้าแข้งที่แมนซิตี้แม้ว่ามีข่าวลือว่าจะย้ายไปบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดที่ตอนนี้ก็ให้ความสนใจอยู่นะครับซึ่งทางด้านฮูเลียน อัลบาเรสเขาได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าความจริงก็คือผมมีความสุขมากๆที่แมนซิตี้ผมอยู่สโมสรนี้มาปีกว่าๆผมรู้สึกมีความสุขกับทุกสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ พวกเขาช่วยเหลือผมเยอะมากตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมก้าวเข้ามายังสโมสรนี้ผมเติบโตขึ้นมากในฐานะผู้เล่นดังนั้นในแง่นี้ผมจึงมีความสุขกับสโมสรและแน่นอนว่าเรายังคงฝันและยังคงต้องการคว้าแชมป์อีกมากมาย ตอนนี้เป้าหมายของเราคือการคว้าแชมป์มาได้อีกครั้งทั้งนี้นะครับแชมป์ล่าสุดหรือว่าคลับเวิลด์คัพถือว่าเป็นถ้วยแชมป์รางวัลระดับเมเจอร์รายการที่ 14 ของทางด้านอัลบาเรสนะครับ ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติแต่ว่าดาวเตะอาร์เจนตินายืนยันว่าสถิตินั้นน่าทึ่งมากมีแต่ทำให้เขาต้องการคว้าเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น อัลบาเรสเขาได้กล่าวต่อว่าการเป็นแชมป์โลกกับสโมสรและทีมชาตินั้นเป็นช่วงเวลาสั้นๆซึ่งก็ถือเป็นความภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆและการได้บรรลุเป้าหมายนี้ทำให้ผมรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากความจริงก็คือผมคว้าแชมป์ที่สำคัญที่สุดที่นักเตะคนหนึ่งจะสามารถทำได้ในวัย 23 ปีแต่ผมมีความคิดว่าผมต้องการทำแบบนี้ต่อไปทำในสิ่งที่ผมรักเล่นฟุตบอลและสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขคือการได้อยู่ในสนามแน่นอนว่าคุณต้องการแข่งขันเพื่อชัยชนะและความปรารถนาในตอนนี้ก็คือการทำแบบเดิมต่อไปและพยายามคว้าแชมป์อีกครั้งเพราะความรู้สึกที่ได้ประสบความสำเร็จนั้นมันช่างแฮปปี้และหอมหวานเสียเหลือเกินนี่เป็นคำกล่าวของทางด้านฮูเลียน อัลบาเรสนะครับที่ได้ออกมาสยบข่าวนะครับตอนนี้บรรดายักษ์ใหญ่จากสเปนนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาอดีตเจ้าบุญทุ่มหรือว่าเรอัลมาดริดราชันชุดขาวนะครับตอนนี้ก็อย่าหวังได้ตัวทางด้านฮูเลียน อัลบาเรสกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้ไปเลยนะครับเพราะว่า เจ้าตัวได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปและต้องการที่จะคว้าความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งนี้นะครับแม้จะได้รายการใหญ่ๆมาหลายรายการก็ตามนะครับ เจ้าตัวก็ยังอยากที่จะทำแบบเดิมและคว้าแชมป์เพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ตัวเองนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าหวานจริงๆนี่ครับก็อยู่กับเรือใบสีฟ้าไปยาวๆเลยนะครับเอาละครับมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้เรียกได้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็เซ็นสัญญาอีกหนึ่งนักเตะพรสวรรค์สูงสัญชาติอังกฤษนะครับเรือเซนกอร์แมนกลางรุกพรสวรรค์สูงฟิลลี่กอร์แมนกองกลางตัวรุกมากพรสวรรค์วัย 15 ปีจากลีดนะครับ ผ่านการลงนามเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้วตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน กอแมนนะครับผ่านการตรวจร่างกายเสร็จสิ้นแบบไม่มีปัญหาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะลงนามเป็นนักเตะในสังกัดของแมนซิตี้และตอนนี้นะครับเหลือเพียงประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น โรมาโน่ได้ระบุว่าสโมสรจากพรีเมียร์ลีก3ทีมเขาก็ไม่ได้เปิดเผยนะครับว่ามีทีมไหนบ้าง แต่ว่าเขาได้บอกว่าพยายามที่จะเจรจากับกอแมนแต่ว่ากองกลางวัย15 ปีรายนี้นะครับก็เลือกที่จะปฏิเสธทุกข้อเสนอและเลือกที่จะลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะครับ สำหรับทางด้านกอแมนนะครับลงให้ทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน16 ปีส่วนผลงานในลีกนะครับลงเล่นในอายุไม่เกิน18 ปีเล่นไปแล้วทั้งหมด5นัดทำได้2ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับก็จะมีคลิปสำหรับนักเตะเจ้าหนูวัย15 ปีนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็มาพูดคุยกันด้วยนะครับว่านักเตะรายนี้หลังจากที่ดูคลิปเสร็จแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเหมาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่นะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ